วันนี้ป้าปอจะมาบอกเรื่องการนอนนะคะใครที่นอนหลับเวลาไหนก็ลองมาเช็คตัวเองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านนอนเวลานี้หรือนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าคนที่นอนช้าทำงานดึกค่ะ ก็ลองมาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับคนที่นอนสามทุ่มขึ้นไปนะคะ สามทุ่มเนาะหรือว่าก่อนสามทุ่มนี่แหละจะหน้าเด็กนะคะ สมองดีอายุยืนด้วยค่ะสำหรับคนที่นอนสี่ทุ่มนะคะ ท่านก็จะได้ชาร์จพลังงานอย่างเต็มที่ เพราะว่า ระยะเวลานอนที่เหมาะสมเขาบอกว่าสี่ทุ่มนี่แหละ ส่วนท่านจะตื่นเร็วหรือก็เป็นเรื่องของท่านนะคะ แต่ว่าถ้านอนสี่ทุ่มนี้จะเป็นช่วงที่พอดีร่างกายได้พักผ่อนค่ะ คนที่นอนเที่ยงคืนหรือว่าหกทุ่มนะคะ จะเป็นคนที่สิวขึ้นง่าย แก่ง่ายค่ะ อยากแก่ หรือไม่อยากแก่ลองเลือกดูนะคะ คนที่นอนตีหนึ่งนะคะ จะมี ปัญหาเรื่องผิวแห้ง ตาเสื่อมค่ะ คนที่จอประสาทตาเสื่อมก็อย่านอนดึกนะคะสำหรับคนที่นอนตีสองนะคะ สมองก็จะพังง่าย ร่างกายก็จะโทรมเร็วนะคะสำหรับคนที่นอนตีสามขึ้นไปมีปัญหาไหมมีแน่ๆค่ะ ท่านจะอ้วนง่าย ป่วยง่าย แก่ง่ายนะคะ อะไรที่ง่ายๆที่ว่ามานี้ควรจะเลือกไหมก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าท่านจะนอนสามทุ่มหรือว่าก่อนสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มลองเลือกดูอีกทีนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะถ้าหากว่านอนสามทุ่มหน้าเด็กสมองดีอายุยืน นอนสี่ทุ่มนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายได้ชาร์จแบต ร่างกายได้ฟื้นฟูสภาพตัวเองนะคะ ถ้านอนห้าทุ่มขึ้นไปพลังงานจะน้อยลงหน้าก็จะโทรมค่ะ ถ้านอนหกทุ่มนะคะ ก็จะมีสิวขึ้นง่ายแก่ง่ายสักหน่อยตีหนึ่งนี่ผิวแห้งตาโทรมนะคะ ตีสองร่างพังสมองพัง เบลอง่ายๆเลยค่ะตีสามขึ้นไปจะอ้วนง่ายแก่เร็วป่วยเร็วนะคะ เลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหน